ชาวเน็ตไทยกุมขมับสาวรัสเซียรีวิวกินไข่เค็มไชยา ตอกทานทั้งที่ยังดิบๆ กลายเป็นคลิปวิดีโอที่มีชาวไทยเข้าไปคอมเมนต์มากมาย หลังจากสาวรัสเซีย ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย ได้โพสต์คลิปลงแอปพลิเคชัน TikTok ชื่อว่า @ThaiWithMe ทำการรีวิวไข่เค็มไชยา ของฝากขึ้นชื่อของอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากคลิปจะเห็นว่าเธอได้ออกไปซื้อไข่เค็มไชยาเพื่อมารีวิว เริ่มจากการตอกไข่เค็มแบบดิบๆลงจาน โดยไม่ได้ล้างทำความสะอาดดินที่พอกไข่เค็มออก ทำให้มีเศษดินปะปนกับไข่มากมาย ก่อนจะกินแบบดิบๆ โดยไม่ต้มหรือทอดก่อนอีกด้วย หลังจากเห็นวิธีกินไข่เค็มไชยาของเธอ ชาวเน็ตไทยถึงกับพร้อมใจเข้าไปคอมเมนต์ แนะนำวิธีกินที่ถูกต้อง ว่าเธอต้องล้างดินออกก่อน จากนั้นนำไปทำให้สุกด้วยการต้มหรือทอด ซึ่งบางคนถึงกับใช้ Google แปลภาษาเป็นภาษารัสเซีย เพื่อให้เธอเข้าใจ